สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันอีกแล้วนะคะ หลังจากเมื่อวานหยุดพักผ่อนไปนะคะ ไม่รู้ใครได้ยิ้มบ้างนะคะ เมื่อวานนะ มีใครได้รับโชคบ้างหรือเปล่านะคะ โชคเล็กโชคน้อยก็ถือว่าเป็นโชคนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนของทุกๆปีด้วยนะคะ ขอให้มีความสุข มีความสุขกายสุขใจนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างที่หวังนะคะ แต่ขอให้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมสมควรเนาะ เรามาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นกันดีกว่านะ คนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ อยากรู้แต่ไม่อยากถาม ไม่กล้าถาม หรือตัวเขาเองก็ไม่กล้าบอกกับคุณตรงๆนะคะ เราก็จะมาถามผ่านไพ่แบบนี้นะคะ แต่มันเป็นพลังงานรวมนะ อย่างที่บอกไว้ทุกๆครั้งนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกๆคนนะคะ เพราะเราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใคร ไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดหรือราศีเกิดใดๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้เข้ามารับแต่ข้อความดีๆ มารับแต่พลังงานดีๆเนาะ ข้อความไหนที่ฟังแล้วมันไม่ถูกใจ ฟังแล้วไม่สบายใจ มันไม่ตรงกับเรื่องราวของคุณนะคะ ก็ขอให้ปล่อยผ่านนะคะ อย่าเก็บเป็นซีเรียสเนาะ มาดูกัน วันนี้เขาจะบอกอะไรนะคะ เขาบอกว่าคุณนั่นแหละ เป็นคนที่ทำให้เขาอ่ะทำตัวไม่น่ารักเอง อืม อีโก้ค่ะ อีโก้เยอะไปไหม ไม่รู้ทั้งของคุณของเขาหรือเปล่า การพูดลับหลังกันมันยิ่งทำให้เจ็บกว่าเดิมนะ เออ แต่เนี่ยก็ยังอยากมีเซ็กส์อยู่แหละ อยากมีเซ็กส์กับคุณนั่นแหละนะคะ อุ้ยคิดอะไรเนาะ แต่ครอบครัวของคุณอาจจะไม่ชอบเขาก็ได้นะ เขาแค่ต้องการคุณตลอดเวลานะคะ ไม่ได้คิดอะไรเยอะหรอกนะ แต่พวกเขารอคุณอยู่ พวกเขานี่คือใคร ครอบครัวของคุณหรือเปล่านะคะ เขาก็แค่ฝันแล้วก็อยากที่จะมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ คุณรู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกเหมือนกันนั่นแหละ รู้สึกยังไงเนี่ย Sex with you เนี่ยนะ คุณคิดถูกแล้วล่ะ คุณทำถูกแล้วล่ะ เออ ประมาณนั้น อันนี้บอกถึงแม้ว่านะคะ บางครั้งเนี่ยเขาจะเดินจากคุณไปนะ แต่จิตวิญญาณของเขานี่ต้องการคุณแค่คนเดียวเท่านั้น อืม เขาขอพื้นที่หน่อยตอนนี้นะคะ อย่าเพิ่งกดดันเขานะ เขาไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนเลย เขารู้สึกอบอุ่นนะคะ เวลาที่ได้อยู่กับคุณเหมือนคุณเป็นบ้านที่อบอุ่นของเขานะ เขาอยากจะให้ทั้งคุณและเขาเนี่ยนะคะ ช้าๆลงกว่านี้ เออ อยากให้ความสัมพันธ์มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ไม่อยากให้เร่งให้รีบเนาะ เขารู้นะคะว่าคุณน่ะ เป็นคนเดียวนะคะ ที่ทำให้เขากลัว เขามีแค่คุณคนเดียวแหละ แล้วก็เป็นคนเดียวแหละที่ทำให้เขากลัวด้วยนะ คุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะคะ ที่เขาไม่เคยเจอใครที่ดีเหมือนคุณเลย เขาพยายามจะเข้าใจตัวของเขาเองให้มากกว่านี้ ตอนนี้นะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นน่ะ อะไรที่มันไม่เข้าใจกันน่ะ เขาเหมือนเขาควบคุมอะไรไม่ได้เนาะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็คงจะต้องปล่อยผ่านไปนะคะ แล้วก็ขอเคลียร์จิตเคลียร์ใจเคลียร์หัวสมองของเขานะคะ เขาอยากคุยกับคุณนะ เขาคิดถึงคุณนะคะ อยากโทรมาหานะคะ อยากพูดอยากคุยอยากได้ยินเสียงคุณนะ แต่เขาก็ รู้สึกแย่นะคะ รู้สึกเสียใจนะ แล้วก็ไม่ได้อยากให้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ไอ้เรื่องราวที่มันไม่ดีเนี่ยนะคะ ที่เข้าใจผิดกันเนี่ยนะ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยนะคะ เขาอยากให้คุณน่ะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาในอนาคตนะ เขาไม่ได้มีความสุขเลยนะคะ เขาไม่ได้แฮปปี้เลยนะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ เวลาที่มีอะไรที่ไม่เข้าใจกัน เออ ที่คุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยนะคะ เขาก็อยากให้คุณเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของเขาเหมือนกันนะ เขาก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะนะคะ ตอนนี้เขาคงจะต้องใส่ใจดูแลเรื่องการงานการเงิน แล้วก็เรื่องความรู้สึกของเขาเหมือนกันนะคะ ความรักของคุณกับเขาเนี่ยนะคะ มันจะยังอยู่ตลอดไปนะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะอยู่ห่างกันก็ตาม มีแค่คุณคนเดียวนะคะ ที่อยู่ในใจของเขาตอนนี้นะ ไม่มีใครคนอื่นอีกแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะ แต่เขารู้สึกถึงความผูกพันของคุณกับเขานะคะ มันเชื่อมโยงถึงกันเนาะ คุณชอบหายเข้าไปในความฝันของเขาบ่อยมากเลยนะ เขาภูมิใจทุกๆอย่างที่คุณทำนะคะ คุณเป็นเหมือนแรงบันดาลใจของเขานะ เป็นเหมือนเทพบุตรเทพธิดาของเขาเลยนะ แล้วก็เป็นเหมือนลัคกี้ชาร์มของเขานะคะ ตั้งแต่เขาได้เจอคุณเนี่ย มันเหมือนได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ คุณดูแตกต่างจากคนอื่นที่เขาเคยรู้จัก แต่เขารู้สึกคุ้นเคยกับคุณมากๆเลย เวลาที่คุณแตะต้องตัวเขาเนี่ย เขาตื่นเต้นมากมายเลยนะคะ ท้องไส้ปั่นป่วนไปหมดเลยนะ คุณคือคนเดียวในใจ ขอให้ไว้ใจ อยากเป็นคนที่เธอรัก เธอคือคนที่ใช่ อยากเป็นเจ้าของหัวใจ ไม่อยากห่างกันเลย ได้แค่ได้คิดถึงก็มีความสุข ทำเพื่อเธอได้ทุกอย่าง หลับฝันดีนะ แสดงว่าเขายังไม่ได้นอน คุยกันดีๆนะเธอ เราดีกันนะ อืม เรามาดู Oracle กัน อืม Oracle บอกว่ามาแล้วหนึ่ง Calling your soulmate เออ ให้เรียกร้องหา soulmate ของคุณนะคะ ใครที่อยากมีคู่นะคะ คุณจะได้เจอนะ จะมีคนที่แอบมองแอบส่องตามจีบคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะ แล้วคุณจะได้เจอรักที่คุณคู่ควร อืม คนคนนี้ที่มีประเด็นกันอยู่อะ เขาอาจจะเป็นคนที่ใช่ เขาอาจจะเป็นโซเมทของคุณ เป็นคนที่คุณเคยอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก็ได้นะคะ เนี่ยแต่ว่ามันก็อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน เออ ถ้าบางเรื่องที่มันสามารถที่จะหันหน้ามาปรับความเข้าใจกัน ลดอีโก้ของตัวเองลงบ้างนะคะ อะไรที่ปล่อยผ่านไปได้ ก็ปล่อยผ่านนะคะ อย่าเก็บเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาใส่ใจนะ ถ้ามันเป็นเรื่องที่ให้อภัยกันได้นะคะ อืม มีเวลาให้กันนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วคือแบบแบบมุ้งมิ้งใส่กันบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันความรักมันจะได้โรแมนติกมากขึ้นนะคะ เออ มันจะได้แบบว่ามีแต่พลังบวกส่งให้ถึงกันอะไรเงี้ย นี่แองเจิลบอกว่ารักครั้งเนี้ยมันเป็นรักที่คุณคู่ควรนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ข้อความของเขานะ ยังไงก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่แบบนี้นะคะ กดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาทุกวันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ